ล้างผักเตรียมทำอาหารจ้าทุกคน วันนี้เมนูครอบครัว เมนูครอบครัวก็จะผักหลายอย่าง ก็ผักบุ้ง
สองค่อยดี
เป็นตะกร้าเลยนะทุกคน เมนูครอบครัววันนี้
ไอ้นี่180 บาทกับไอ้นี่อันละ50 บาท
หม้อก็จะเตรียมต้มน้ำซุปเองจ้า เมนูหมูกระทะเด้อ วันนี้เมนูครอบครัว
แม่เอาพริกใช่ไหม
น้ำเดือดแล้วยายปีก็จะเอาดูกหมูลงจ้า ต้มน้ำซุปดูกหมู กินหมูกระทะ ต้มน้ำซุปเอง ต้มดูกหมูก็จะได้รสชาติ กลมกล่อมหวานอย่างที่เราต้องการ แต่ยายปีปรุงน้ำซุปก็จะมีใส่น้ำตาลอยู่นิดๆนะทุกคน น้ำซุปยายปีก็จะใส่เกลือไปหน่อยจ้า เติมน้ำตาลไปสักนิด เติมน้ำตาลไปสักนิดเนาะ เติมน้ำปลาไปหน่อย
พอไหม
เอาลงหมดแล้วลูกเขานิดเดียว เอาเลยโขกเลย โขกเลย
เอาแหลกๆเลยใช่ไหม
มือก็ปิด
อ่ะเดี๋ยวกลัว
โอ้ทำไมมันมืด
มันไม่มีที่รองอ่ะเดี๋ยวมันจะแตกไหมนะ
โขกพริก
ไม่มี
โขกพริกกระเทียมจ้า
ที่รองอ่ะ
เอาแค่ เติมน้ำมะนาวเนาะทุกคน ยายปีก็เอา มะนาวลงละ โขกลงไปใส่กัน เอาน้ำปลามาลูก
เอาอันนี้ให้หมดก่อน
เอาบีบลง
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกเอาเพย์สองออกเลย
ขายไหม จะได้ไม่ลก
และแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็เสร็จแล้วจ้า อันนี้คือน้ำซอสหม่าล่า
ฮะ
น้ำซอสหม่าล่า วันนี้ก็จะเป็นสองเตา ลูกจะมีน้ำซอสหม่าล่ากับน้ำซอสอะไรนะลูกอีกตัวหนึ่ง
นิวมานั่งข้างเป้าเนี่ย เรานั่ง
ถุงอะไรก็ได้
ลูกก็จะเริ่มย่างแล้วจ้า วันนี้ครอบครัว
นี่นั่งข้างพ่อกับตรงนี้
วันเป็นวันครอบครัวกินหมูกระทะกัน ไอตัวเล็กก็เดินบนเลยจ้า ตัวเล็กเดินบนอยู่
เป็นตัวเล็ก
อันนี้ของน้องใช่ไหม
นั่งลงลูกนั่งลง
แต่เพราะว่าน่าจะหวาน
อ้าว
อันนี้ก็เส้นยังไม่ได้แกะเพราะว่าแล้วแต่ลูกชอบอันไหนเขาก็จะแกะกินเองเนาะ
แต่หม่าล่าไอ้นี่มันไม่ค่อยขนาดนั้นอยู่แล้วอะพี่
น้ำจิ้ม แซ่บของยายปีที่ตำเอง อันนี้ก็น้ำจิ้มพันท้ายสูตรดั้งเดิม
นี่จ่าย มันเยอะไปปะ
สูตรดั้งเดิม หม้อสองเตานี้ก็แล้วแต่เนาะใครชอบกินแบบไหน ใครชอบกินแบบไหนหมูของเราหมูของเรายังเป็นคอนโดอยู่จ้า
ยังไม่ได้ลงเลย นี่นี่
ก็จะเอาเห็ดลงจ้า
ใส่หมดเลยเหรอ
โอ้ยตัวเล็กก็จะสั่งการอยู่
มันไม่สมสัดส่วนกัน
เปียอย่าเพิ่งลงดิยังไม่ได้ลงน้ำซุปเลย
น้ำซุปกระดูกหมูจ้า อีกข้างหนึ่งของฝั่งหม้อมีสอง
พอไหมหรืออีก
ฝั่งเนาะ
มันยังเพิ่ง
อีกฝั่งหนึ่งมาล่าอีกฝั่งหนึ่งน้ำซุปหมู ตอนนี้หมูในกระทะก็กระแตกแล้วจ้ะ
เอาคน
เธอยังไม่ขาวพอ
ผัก เห็ดนี่จ้า มีเห็ดหอมเห็ดเข็มด้วยเนาะ เห็ดหอมเห็ดเข็มโหระพาผักกาด
ยังไม่ถึงครึ่งซองเลย
ผักกาดอะไรนะ อีกอันหนึ่งผักกาดเหมือนผักกาดแก้วนะจ๊ะเนาะนี่เห็ด
นี่นะ
หอม
อะไรนะ
ก็คือจะเยอะเกินไปเนาะจัดเข้าข้างเตาไม่ได้หมดเนาะ เราก็จะเอามาไว้ด้านหลังนี่จ้าวันนี้กินครอบครัว
ไม่ความจริงตรงเนี้ยมันต้องเถิบไปทางซ้ายหน่อยนึง
น้ำซุปดูกหมูก็จะมีเครื่องเทศขึ้นมาด้วยจ้า
อยากกินผักอันนี้แล้วอะ
แต่เรามากินที่บ้าน มากินที่บ้านมาปรุงที่บ้านใหม่จ้า โอ้ยหลานชาย รอกินมันยังไม่สุกแล้วลูก รอกิน มัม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 
มันเยอะ